แต่ผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งรู้ไหมคืออะไร เนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับคำที่บูลลี่อ่ะพวกไม่มีคอมเล่นอีกผมผมผมไม่เห็นด้วยกับพวกเนี้ย พวกแบบประมาณแซวประมาณพวกมึงจนอ่ะไม่มีคอมเล่นอ่ะ
เอาเป็นว่าครับหลาย ๆ ท่านนะครับ น่าจะรู้ตัวครับ หลาย ๆ หลาย ๆ คนในแก๊งเขาน่าจะรู้แล้วครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ พอพอเดาได้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันมันต้องรู้ตัวอยู่แล้วครับ เพราะว่า ทำอะไรว่าตัวเองทำอะไรไปนะครับ พฤติกรรมเลยไม่ก้าวร้าวแล้ว ไม่
อืมมาอธิบายอ่ะดีแล้ว
บอกไม่รู้
เคยไหมครับเวลาเล่นเกมกับเพื่อนอยู่แล้วมีช็อตสวยๆช็อตสนุกสนุกหรือว่า
อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้ผมก็ทำอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมก็ทำผมเคยทำมาก่อน
วิธีการ setting แบบไหนอันนี้
อันนี้ทำได้ย้อนหลัง อัดหน้าจอไว้ตลอดกันนี้ก็ได้แต่ว่าผมใช้ผมว่าใช้ โอ บี เอส ดีกว่าแม่งไม่ดึงเครื่องดิ ปกติกับผมแพ้อ้างชนะอวย อ๋อชนะก็ต้องอวยกันเองหรือเปล่า ชนะมันก็ต้องอวยกันเองปะ แพ้ก็ต้องอ้างดิเรื่องก็ปกติอยู่แล้ว <laughs> ชนะก็ต้องอวยดิเหี้ย เฮ้ยมันก็ปกติอยู่แล้วที่ชนะก็ต้องอวยแพ้ก็ต้องอ้างดิ สิ่งที่พูดออกมามันสมควรพูดจริงๆหรอ สตรีมเมอร์มีชื่อเสียงพูดอะไรคนก็รู้ทั่วถึงการพูดแบบโยนหินถามทาง จะบอกว่าไม่ผิดก็แค่สงสัย ลองนั่งฟังดีๆว่าพูดชวนสงสัยหรือพูดแนวปักปำ ก่อนพูดทำไมไม่คิดไม่ไตร่ตรองก่อนเลยสงสารคนที่ตั้งใจเล่นคนคิดแผนมาเจออะไรแบบนี้ปวดหัวในเกมไม่พอ ต้องมานั่งปั่นประสาทแดกกับพวกไม่มีคอมเล่นอีก เงี้ยเป็นงี้ใครเขาอยากมาเล่นด้วย แต่ผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งรู้ไหมคืออะไร เนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับคำที่บูลลี่อ่ะพวกไม่มีคอมเล่นอีกผมผมผมไม่เห็นด้วยกับพวกเนี้ย พวกแบบประมาณแซวประมาณพวกมึงจนอ่ะไม่มีคอมเล่นอ่ะ เนี่ย พวกไอเด็กเหี้ยอะไรประมาณเนี้ยบ้านมึงไม่มีคอมอ่ะพ่อแม่มึงไม่ซื้อให้อ่ะ หรือมึงเลยต้องมา ใช้โทรศัพท์ด่าหรอ หรือยังไง ใช่ไหม ไอ้คำพูดเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะสื่อถึงอะไรไว้ประสาทแดกกับพวกไม่มีคอมเล่นก็คือพวกคนดูอ่ะมึงคือคนดูทั้งหมดเนี่ยมึงไม่มีคอมเล่น มันก็ไม่ใช่ปะ เขาอาจจะมีอย่างผมเนี่ยผมมีผมยังไปดูคายซีเน็กผมยังไปดู สตรีมเมอร์ท่านอื่นเลยเพื่อเพิ่มความบันเทิงของเรา หลายๆคนก็อาจจะไม่มีจริงไม่มีคอมก็จริงแต่ทำไมอ่ะไม่มีคอมแล้วทำไมอ่ะ อ่าไม่มีคอมก็จริงอาจจะไม่มีไม่มีแล้วจะทำไมอ่ะ แต่ส่วนเรื่องคลิปเนี่ยต้องไปฟัง เดี๋ยวขอฟังก่อนเนี่ย ที่เราก็นั่งฟังอะไรก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
อาตี๋อาตี๋เดือด เคยฟังมาคร่าวๆแล้ว
ติดตามเลยกดติดตามด้วยนะครับ
อ่านคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวนี้อยู่ในยุคที่ต้องมานั่ง ปกป้องคนผิดกันแล้วหรอครับต้องมานั่งสงสารพวกทำขี้เหี้ยกันแล้วหรอ ผมว่าใจดีเกินครับบางทีบางอย่างปล่อยไปก็ทำให้คนผิดมันได้ใจจนเคยตัวแล้วและยิ่งที่พี่ติพูดแบบเนี้ย ผู้พูดแบบนี้ป่านนี้มันน่าจะรู้ตัวกันแล้วครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆมันก็จะมีพวกตัวหลุดมาเอง พวกไม่โปร่งใส อ่ะมันตั้ง delay stream ไม่ได้หรออ่ะเดี๋ยวผมจะตอบเหตุผลการตั้ง stream ทำไมไม่ตั้ง stream delay คนที่เป็นสตรีมเมอร์อ่ะถ้าไม่ใช่งานแข่งหรือว่างานแข่งใหญ่ๆที่ผมจะตั้ง delay ได้หรือว่าทางงานที่เขาให้ตั้ง delay หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ทำกันเพราะว่าการที่เราคุยกับแชท real time อ่ะมันคือความสุขของพวกพวกเราพวกสตรีมเมอร์ ก็เลยไม่นิยมที่จะตั้ง delay กันไม่มีใครอยากตั้งจริงๆไม่มีใครอยากตั้ง delay เลย อยากคุยกับคนดูอยากสนุกกับคนดูไม่มีใครอยากตั้ง delay หรอก ถามว่างั้นมึงก็ไม่ต้อง stream ดิอันนี้มันเป็นคืองานไงไม่ stream ก็ไม่ได้ เหมือนมึงบอกว่าเอ้ยวันนี้มึงไม่ต้องไปทำมึงไม่ต้องทำงานดิ ลูกลูกข้างหลังมองแล้วไอ้เหี้ย สัตว์พ่อมาทำงาน ร้องเอาแว่เอาแว่ละ แง่นมแง่นมแง่นม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ติดตามครบหนึ่งแสนนะครับ ก่อนเดือนกันยายนนะครับ
ขอลองฟัง
ก่อนเดือนกันยายนนะ <laughs> อันนี้ติดไฟแล้วนะทุกคนยันตีสอง คนอ่าลงมาก็โดนแล้วครับ ลงมาก็โดนอยู่แล้ว ใหญ่พี่ต้องพูดเลยครับ มันอึดอัดครับ ใหญ่ก็ต้องพูดเลย
ขอฟังก่อน
กับกับแก๊งนรกซัมหมาแบบนี้ไอ้เหี้ย ใหญ่ต้องพูดเลยครับ ความระยำเกินคน ความ
อ่ะแล้วเขาแล้วเขาทำไมไม่ stream อ่ะ แต่ผมตอบแทนเขาได้นะบางคนก็ไม่อยาก stream การ stream มัน บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบอยากเล่นเกมไม่เฉยอยากอยากสนุกตรงนี้เฉยอยากนู่นนี่นั่นที่ผมตอบแทนให้เขาได้นะเราจะบอกว่ามึงก็ stream ดิ มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
สันดานหมา ชาติหมา พฤติกรรมหมาหมาคดโกง เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ใหญ่พี่ต้องพูดเลยครับ ให้มาให้มันเล่นให้มันมีความสุข เต็มที่เลยครับ แต่กูรู้แล้วครับว่ามึงทำอะไรกันบ้างนะครับผม อย่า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 ครับอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ลั่นไม่ลั่น เล่นไปครับเล่นไปเล่นไป
คือที่ตีพูดเนี่ย สิ่งกับสิ่งที่พวกเราเคยเจอในเกมตอนเนี้ยแบบเราจริงๆอ่ะเขาต้องมารักษาสิทธิ์แบบว่าได้จริงก็แบบใครที่มี overlay อยู่มึงก็ เปิดไปเลยว่าเนี่ยพวกกูเจอมึงได้ยังไงมึงเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณมี overlay ตรงเนี้ยผมจะบอกให้พวกกูอ่ะจะโดนประนามทันทีกูจะโดนลุมเซิงทันที และถ้ากูไม่ไปขอโทษเขาเนี่ย กูก็จะโดนประนามใหญ่กว่าเดิมอีกการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ย ถ้าถ้าตัวเองทำผิดแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่ผิดเนี่ยเท่ากับว่าจะโดนจะโดนแทนเลยนะ
กล่องซ่อมนี่ไป ลบออกด้วยนะพี่โดนนะผมบอกให้ แอบใช้เนี่ย
ฮะ
อะไร
<laughs> เอากล่องซ่อมเก่งซ่อมออสตาป่ะ
แอบใช้คือ มันหลอนอะไรเนี่ย โดนอะไร กูแอบใช้อะไร
ไม่อยากบัฟเขาเขาเขาแล้วพี่กลัวแล้วอะ
<laughs> กลัวโดนอ่ะ
ทาพี่โฟผมกลัวเออผมไม่เอาละผมกลัว
บัฟซี่ มึงกลัวอะไรวะสิ่งที่มึงทำ
โหลครับพี่โทษด้วยพี่
สิ่ง สิ่งที่มึงทำเนี่ยน่า
พี่ ไหนพูด หน่อย
น่ากลัวยิ่งกว่ายิ่งกว่าการบัฟอีก
พี่
เนี่ยพฤติกรรมที่มึงทำเนี่ย
โหลพี่เสือ
เดี๋ยวเขาสวัสดีเดี๋ยวเขาสวัสดี
เออไม่ผมกลัวแล้วเนี่ยผมไม่บัฟแล้ว
เออ
เนี่ยสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย เขาก็พูด ข้างหน้าเหมือนกันนะเขาพูดออกสื่อเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆอ่ะเขาเนี่ยสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาพูดออกสื่อนะ เขาพูดออกสื่อออกมากับคอมเมนต์เนี่ย เขาก็พูดออกมาเหมือนกันตีมันก็พูดใส่พวกนี้เหมือนกัน
เออเราก็เล่นเงียบๆพอถ้าเขาไม่บัฟประกอบเราก็ไม่ใส่อะไรเขาที
กลัวเนี่ยกลัว
เห็นไหมเห็นไหม
มันไม่ใช่คำพูดแล้วน้องเอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
มันไม่ใช่เรื่องคำพูดแล้วน้องเอ้ยที่มึงเล่นที่กูเล่นเนี่ยกับมึงเนี่ยมันไม่ใช่ก็คำพูดแล้วน้องเอ้ย วันนี้ครับวันนี้กินข้าวนะครับทุกคน
อืม สตรีมเมอร์มีชื่อเสียงพูดอะไรก็คนรู้ถึงคือต้องบอกว่าสตรีมเมอร์ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าใครได้เลยเหรออะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องปะที่สตรีมเมอร์แบบไม่มีสิทธิ์ด่า ได้เลยหรือว่า นี่เลยเพราะว่ามันก็โดนมาโดนผู้ประชดประชันมาหรือว่าอะไรแต่เดี๋ยวฟังต่อเดี๋ยวฟังต่อมีอะไรอีก
นี่ให้ดูให้ดู วันนี้มื้อมื้อใหญ่ มื้อดกมื้อโต
เขาบอกว่าอะไรนะสตรีมเมอร์พูดอะไรคนทั่วถึงการพูดแบบโยนหินถามทางโยนหินถามทางแบบปักปั๊มโยนหินทางทางแบบปักปั๊ม
ไข่ต้มสองกะเพรา บึมบัมซัมโบ บึมบัมเอ็กจาด เอาเป็นว่าครับ หลายๆท่านนะครับน่าจะรู้ตัวครับหลายๆหลายๆคนในแก๊งเขาน่าจะรู้แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับพอพอเดาได้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันมันต้องรู้ตัวอยู่แล้วครับเพราะว่า ทำอะไรว่าตัวเองทำอะไรไปนะครับ พฤติกรรมเลยไม่ก้าวร้าวแล้ว ไม่ก้าวร้าวแล้วไม่กล้าก้าวร้าวแล้ว ถ้าก้าวร้าวกลัวกูกูกลัวตัวเองเนี่ยถ้ามันก้าวร้าวเนี่ยกูกลัวตัวเองเนี่ยที่จะเปิดโปงพวกมันเนี่ย
เจอว่าชิโร่
ไม่เจอเลยครับลุง
แต่ตอนนี้คือมีใครมีอาการเสียงไม่ตรงปะแต่ทางซุปเขา เขาแก้แล้วนะ เขาแก้แล้วนะ กูเขียนผิดเหรอวะ กูเขียนสปูนป่ะวะ นี่เขาแก้แล้วนะเขาแก้อ่า อันไหนวะ นะเนี่ยประกาศอัปเดต ซุปแก้ไขจอดำสำหรับ mobile app แก้ไขภาพและเสียงไม่ตรงปรับปรุงความเร็วในการเข้าถึงครั้งแรกแก้ไขปัญหาข้อความในการให้ของขวัญ เขาปรับแล้วนะ ยังดำเหมือนเดิมไม่กูพับจอไอ้เหี้ยนี่กูแบบนี่ปรับเป็น Windows Mode นี่มันจะเห็นจอดำไอ้สัตว์กูทำจอดำนี่กูปรับจอ ไอ้เหี้ย ที่มึงจอดำเนี่ยกูปรับจอ ที่มึงจอดำเนี่ยกูปรับจอไอ้สัตว์อย่าบอกนะกูทำแบบนี้มึง reset คอมมึงกด เอฟ ห้า เลยอะ เอาดีๆ ไอ้เหี้ย
ของผมผมอยู่กับเพื่อน
กัญชากัญชา
มีอะไรกัญชามีอะไร
กำลังขึ้นโคเคน
เคสเพื่อนลุงไม่ไม่ถึงหกนาทีเคสเพื่อนไม่ถึงหกนาทีครับ
โอเค
อยู่แลบเยอะนะ แลบอะ
ที่ไหนได้บ้างอะ
เจประมาณ
อยู่กัญชาเหมือนเดิม
กับบ๊อบปะวะ
ว่าโดดเขาก็ได้นะโดดเขาไปก่อนโดดเขาไปก่อนก็ได้นะ
ได้
ภาพไม่ชัดเหรอ ผมปรับต่ำแล้วผมตั้ง bitrate สูงนะผมลองตั้ง bit bitrate.